ไอ้อะไร ต่อเหรอ
7 8 9 10 11
น้ำชาจังวะ สวัสดีครับทุกคน
3 14
ผมไม่รู้หรอกว่าแฮชแท็กนั้นมันคืออะไรนะครับ
6
แต่ก็มาแล้วนะครับ
7 8 19 19.1
เฮ้ยเดี๋ยวนะแถมให้ก็ได้
19.3 19.4 ฮะ 19.5
เดี๋ยวหาฟิลเตอร์ที่ใช่กัน
6 19.7 19.9 ได้ยังฮะ อันนี้เหรอโอเค20ครบแล้ว
นั่นแหละครับคือ ผมก็มาแล้วนะครับ
ครับผม20 วิพอครบแล้ว
มัน มีอะไรเกี่ยวกับอะไร แก้ปวดสักอย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่
ถ้างั้นก็ สวัสดีครับทุกคนไปแล้วครับ บ๊ายบาย